สวัสดีเช้าวันศุกร์ สวัสดีวันศุกร์ มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่แฮปปี้ วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้ว มื้อนี้หาอะไรกินกัน มาเบิ่ง มาเบิ่งเล็กจะหาหยังกินมื้อนี้ นี่คือข้าวจี่ มื้อนี้คิดอยากข้าวจี่ ข้าวจี่ เห็นเขาโพสต์ขาย เห็นเขาโพสต์ในยูทูบเฮ็ดกิน โอ้ น่ากินมากเลย ก็เลย เฮ้ย ลองประยุกต์กินเบิ่งก่อนนะ เฮาก็เอาข้าวสวยเฮานี่แหละ ข้าวสวยของเกาหลีนี่แหละ มาปั้นๆๆ เป็นก้อน กิมจิ ข้าวจี่กิมจิ มาดู เนี่ย มาดูข้าวจี่กิมจิ อาหารประยุกต์ไทยเกาหลี ถ้าผู้ใดบ่มักกิมจิก็เอาอย่างอื่นมาใส่แทนก็ได้ มันก็จะเป็นอาหารไทยเกาหลีเหมือนเดิม แซ่บสมอยาก หน้าตาก็จะอ้วนพีหมีมัน แซ่บหลาย อายทวนๆ เลย แบบต้องกินร้อนๆ มันจั่งแซ่บ ต้องกินร้อนๆ มันจั่งแซ่บ อันนี้กินทำเวลาแหน่ เดี๋ยวก็ลูกค้าจะเข้า ทอดปงทอดปลาก็เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ก็รอตักข้าว รอตักข้าวแป๊บหนึ่ง แม่ก็เบิ่งทีวีเฉย เราก็รอไป อยู่คนเดียวแสนจะสบาย วันศุกร์สุดสัปดาห์ ไปคิดอิหยังให้มันมากมาย คนเฮาเนาะ ภาระก็หลาย ปล่อยวางบ้าง ทุกอย่างจะได้สบายสมอง กิน หาอะไรกินดีกว่า ดู กินแบบแซ่บเลยเด้ ลองเฮ็ดกินเด้อ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกิน แซ่บอีหลี เฮาก็ต้องมาปรุงไข่นะ บางคนจะปรุงไข่เป็นรสชาติแบบลาวๆ ก็ได้ บางคนสิใส่ฮอดปลาร้าเด้ แต่ว่านางบ่ใส่ บางคนจะใส่ปลาร้า พริกป่น ใส่ผงชูรส ผงนัวเฮา ผงรสดีผสมใส่ เฮาก็จะแบบ มันก็จะได้รสชาติในไข่ เฮาก็ปั้นๆ เข้า เฮาก็มาชุบในไข่ เฮาก็จะไปทอด ทอดใส่น้ำมันหน่อยๆ บ่ต้องทอดใส่น้ำมันหลาย ให้มันติดกระทะ ถ้าเกาหลีส่วนมากเขาจะใส่กระทะแบบกระทะเทฟลอนเนาะ กระทะเทฟลอน เขาใส่น้ำมัน พอมันติดกระทะ เฮาก็เอาไปปิ้ง ชุบแป้งแล้วก็เอาไปปิ้ง เอาไปทอด ทอดเฮาก็พลิก พลิกก็เอามามันแห้ง มันหมังสักหนึ่ง เฮาก็เอามาชุบไข่อีกรอบหนึ่ง เฮาก็เอาไปทอด ก็เสร็จเมนูข้าวจี่ ข้าวจี่เกาหลี เป็นเมนูข้าวจี่กิมจิ อาหารนี้เป็นอาหารไทยลาว โอ้ อาหารไม่ใช่อาหารไทยลาวสิ อาหารไทยเกาหลี <laughs> อาหารไทยเกาหลี เนี่ย เห็นบ่ เขาจะห่อกินกับผักก็แซ่บ บางคนก็จะกินกับผักแยก แต่อยู่นี่เขาจะกินแบบห่อ ส่วนมากเขาจะห่อผักกินนำ เวลากินหยัง มันจะแซ่บเมนูนี้ อยู่ไปอยู่มาก็กินอาหารเกาหลีชินแล้ว มื้อใดบ่ได้กินกิมจิก็คือจั่งแบบ อุ๊ย อาหารมันขาดอิหยังไปสักอย่าง แต่ว่าถ้าบ้านเฮาก็ อุ๊ย ส้มผักเนาะกับป่น เนี่ย อาหารแซ่บ อยู่เกาหลีหากินง่ายๆ ประยุกต์กินเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ